สวัสดีครับเพื่อน วันนี้ผมมีขาตั้งกล้องมาอันหนึ่งนะครับผมเป็นยี่ห้อ Yunteng นะครับผมเพิ่งสั่งมาจาก Shopee นะครับผม ของเพิ่งมาถึงครับผม ไม่รู้ว่าข้างในเขามีอะไรให้บ้างนะครับผมเดี๋ยวจะมาลองแกะกันดูนะครับผมว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ไปแกะกันดูเลยครับผม เริ่มแกะเลยนะครับผม นี่นะครับผมเป็น ยี่ห้อ Yunteng นะครับผม เป็นรุ่น VCT 668นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันว่ามีอะไรมั่งนะครับ แกะดูเลย ในกล่องไม่มีแล้วนะฮะไม่มีอะไรแล้ว ก็จะได้กระเป๋ามา ลูกหนึ่งอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูในกระเป๋ามีอะไรบ้าง หมดแล้ว อันนี้เป็นขาตั้งนะครับ อันนี้ มีใบอะไรมาให้ไม่รู้นะ อันนี้เป็นภาษาจีนนะครับผม เหมือนวิธีใช้ อ่านไม่ออกครับ วัสดุก็ดูแข็งแรงดีนะครับผม นี่นะครับ แต่รุ่นนี้เขาไม่มีแถม ตัวหนีบโทรศัพท์มาให้ด้วยนะครับ ให้มาแค่ขาตั้งอย่างเดียวเองครับผม ไม่มีตัวหนีบโทรศัพท์แถมมาให้ด้วย นี่นะครับผม ดูแข็งแรงดีนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าสูงได้ถึง150 เมตรเลยนะครับเนี่ย ไม่150 เซนครับ ขออภัยครับ150 เซนนะครับ ตัวนี้ ยาวอยู่นะครับผมใช้ได้เลยและแข็งแรงด้วยฮะ ตัวนี้วิธีใช้ก็ปลดล็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงลงมา มี3ข้อนะฮะ สุดแล้วก็วิธีล็อกก็ดึงกลับมาคืนครับ ล็อกคืน อย่างนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ใช้แบบหมุน เพิ่มความสูงตัวหัวตัวนี้นะครับผม หมุนหมุนขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ นี่ เราอยากจะได้สูงเท่าไหร่ก็หมุนเอานะครับผม พอได้ขนาดแล้วก็เราก็มาล็อกตรงนี้ฮะ ตัวนี้คือตัวล็อกฮะ หมุนล็อกเข้าไป ตัวนี้ก็จะขยับไม่ได้แล้วฮะ ตรงนี้จะล็อก ส่วนตัวนี้ก็ใช้แบบ แพนนะครับผม ตัวนี้หมุนได้360องศานะครับผม ตัวนี้ หมุนได้รอบเลยนะครับ แล้วก็แพนขึ้นลงขึ้นลงนะฮะ อย่างนี้ ได้สบายเลย ก็หนืดๆนิดหนึ่งนะครับ ก็พอดีเลยฮะ เวลาแพนเราแพนก็จะไม่กระตุกเท่าไหร่ฮะ แพนกล้องนะฮะ มันจะมีแรงหนืดนิดหนึ่ง ก็สวยดีนะครับผม แต่เสียดายเขาน่าจะแถมไอ้ตัว หนีบโทรศัพท์ให้ด้วยนะครับ แต่เขาไม่ได้แถมมาให้ น่าเสียดาย ถ้าใครจะหนีบ โทรศัพท์ก็ต้องไปหาซื้อต่างหากอีกครับ ตัวนี้เขาไม่มีแถมมาให้นะครับ วิธีเก็บก็ดันคืนกลับมาแล้วก็ล็อกกลับคืนครับ มี3ข้อ แล้วก็ล็อก แล้วก็ล็อกคืนนะครับ ส่วนวิธีถอดตัวนี้ที่ใส่กล้องนะครับ เราก็มาถอดตรงนี้ ตัวนี้นะครับผม งัดตัวนี้ออกมานะฮะ ปึ๊บอย่างนี้ แล้วก็ดึงขึ้นนะครับ ปึ๊บ นี่ แล้วเราก็ไปหมุนใส่กับตูดกล้องนะเอานะครับ ตัวนี้เป็นยางนะฮะตัวนี้ข้างในเป็นยางนะครับ ก็ดีนะครับเป็นยางนี้ เวลาใส่กล้องใส่อะไรมามันจะไม่ลื่นดีฮะมันเป็นยาง มันจะคอยเกาะ ทำให้ไม่ลื่นนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็ สามารถที่จะตั้งกล้องได้ครับเป็น 90 องศาได้ครับตัวนี้ ตั้งตรงนะครับ ถ้าอยากได้ภาพมุม 90 องศาตั้งอย่างนี้ได้เลย อันนี้ครับ และใส่ก็เหมือนเดิมครับ ดึงตัวนี้ออกมา แล้วก็เสียบตัวนี้เข้าไปครับ แล้วก็ล็อก ก็อยู่เหมือนเดิม อันนี้ครับ Yunteng ก็ถือว่าดีนะครับผมแข็งแรงดี นี่ครับ ผมชอบนะครับตัวนี้มันดูแข็งแรง ไม่น่าจะล้มง่ายเวลาเราตั้ง กล้องข้างบนหรือ เสียบโทรศัพท์ไว้ ลมพัดมา ก็ไม่น่าจะล้มตัวนี้เขามีตัวถ่วงให้ฮะ ไว้ห้อยพวกของหนักไม่ให้ขาตั้งมันล้มฮะ ตัวนี้นะครับ ไว้ห้อยพวกของหนักๆหน่อยเพื่อช่วยพยุงไม่ให้ ตัวขาตั้งนี้ขยับเขยื้อนได้ครับเวลาตั้ง ไว้อะฮะ สวยอยู่ครับตัวนี้ใช้ได้เลยครับ ดีเลย ถ้าใครสนใจก็หาซื้อในเว็บเอาได้นะครับ พวก Lazada พวก Shopee อะไรก็มีฮะ แล้วแต่ว่าจะหาร้านไหนได้ถูกกว่า แต่ของผมซื้อมา400กว่าบาทครับผม เสียดายอย่างเดียวเขาไม่มีตัวหนีบ โทรศัพท์มาให้ด้วย ต้องไปหาซื้อ ต่างหากอีกครับ โอเคครับผม ขอจบรีวิวเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ